โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีนครปฐมเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ สอง ห้า เก้า ต้นทางจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ โปรดทราบ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองมะเดื่อ สถานีคลองบางตาล เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ